เย้ กลับมาอีกแล้ว มีของมารีวิวกันจากญี่ปุ่นเหมือนเดิมเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มากนะฮะ เป็นของเล่นแน่นอน ชิ้นเล็กๆ ราคาเบาๆ ไปดูกันเลยฮะ อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆแล้วนะครับฟริงเป็นไงฮะ น่ารักอีกแล้ว สาวก Macross อย่างผมเนี่ยนะฮะ เวลาเดินอากิฮาบาระทั้งทีเนี่ยนะฮะ ก็ต้องหาของที่เป็น Macross ราคาประหยัดนะฮะ มาเก็บไว้ในคลังสะสมกันหน่อยนะฮะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับไล่ตั้งแต่กล่องนี้เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเชอริลโนมนะฮะ กับไอตัวยักษ์อะ <laughs> ใน Macross Frontier นะฮะ ก็จะมีชุดแต่งงานด้วย แล้วก็มีตอนเด็กด้วยน่ารักมาก ดูสิ อันนี้คือตอนแรกก็อยากจะสะสมครบเซต แต่ว่าเซต3ตัวมาดูแบบแปลกๆไงไม่รู้สิ ก็เลยแบบเอาตัวที่ชอบที่สุดแล้วกัน ก็คือตอนวัยเด็กนะฮะมาดูกล่องต่อไปครับ กล่องต่อไปก็จะเป็น mylene jenius นี่ mylene jenius นี่ฮะ โอ้โห น่ารักอ่ะ อันนี้มีฉากให้ด้วยนะฮะ นี่ถ้าเกิดให้ดูข้างหลังนะฮะ บอกมันจะต่อก็ต่อเป็นฉาก เห็นไหมฮะ มีนอกจากมีพื้นแล้วมีฉากด้วย แล้วจะเอาแบบในเซตอื่นก็จะมีตัวอื่นด้วย อย่างเช่นลันกะลีเชริโนม แต่ผมไม่ได้ซื้อมาเพราะว่ามันมีไม่ครบเซตยังไงก็เลือกตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วกันตัวเดียวพอ แล้วดูราคาสิครับ 780 เยน 200 กว่าบาท <laughs> ถูกมาก ถูกมากอ่ะ แล้วตัวสุดท้ายฮะ 362 เยน อันนี้แพงหน่อยนะ กล่องเล็กอันเดียว แต่ว่ามันน่ารักจริงๆนะ มันก็เป็น Macross นี่แหละฮะ แต่ว่าเป็นแบบอยู่ในห้องเรียนอ่ะ อย่างเชริโนมนี่ก็อยู่กับโต๊ะเก้าอี้ในห้องเรียน น่ารัก อันนี้อยากจะหาครบเซตเหมือนกันก็มีพระเอก พระเอกที่เหมือนตุ๊ดนะฮะ <laughs> มีตัวยักษ์ ชอบเรียกตัวยักษ์อ่ะ ตัวใหญ่อ่ะ ชาวอะไรนะ เซนทราดี้ ลันกะลี นี่ แล้วก็มีสาวแว่นนะฮะ ผมม่วงอ่ะ ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อทีเลย จำได้ตัวเอกตลอดเลย ใครเจอแหล่งซื้อแบบครบเซตก็บอกด้วยแล้วกันนะฮะ เพราะตอนนี้ผมมีอยู่ตัวเดียว เชอริโนมนะฮะ อ่ะ อันนี้คงไม่ต้องแกะนะฮะ ตัวเล็ก น่ารักอ่ะ ให้ดูงานนิดนึงแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นกล่องใสทั้งทีแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดแกะกล่องมันคงต้องใช้เวลาเนาะ เอ๊ะ แต่นี่ให้แกะแป๊บเดียว ลองดูแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ อีก2กล่องไม่ต้องแกะแล้วกันนะฮะ แกะแค่กล่องนี้แหละนี่เห็นไหมฮะ อันนี้มันดูแบบมีถงมีฐานอะ ดูมันเยอะอะอันเนี้ย ราคา200กว่าบาทอะโอ้โห ฐานน่ารักด้วย ฉาก โอ้ย โอ้โห มีเขียนชื่อด้วยอะ เห็นป่ะ อันนี้ก็คงเลือกได้ว่าจะเอาแบบฉากไหนฮะ อันนี้คือฉากคงฉากเฉพาะของเขา อันนี้คงฉากถ้าเกิดต่อหลายๆตัว มันก็คงเป็นฉากเดียวกันนะฮะ มันอยู่บนเวที เย่ โอเคนะ นี่เรียบร้อย ได้แล้วครับ สวยงามมากครับ พร้อมฉากหลังแม่ มันช่าง work จริงๆเลย โอ้โห เป็นไงล่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้นะฮะ หาได้แค่อากิฮาบาระเท่านั้นนะฮะ ยังไงสนใจลองดูแล้วกัน คุณจะได้มีของสะสมเยอะแยะมากมายแบบผมนี่ ตอนนี้รู้สึกเริ่มไม่มีที่วางที่บ้านแล้ว เดี๋ยวไว้อีกหน่อยคงจะสะสมแต่ตัวใหญ่ๆพอนะฮะ ตัวเล็กๆก็ต้องทำใจบ้าง งดบ้างนะฮะยังไงใครสนใจก็ลองไปเดินเล่นดูได้ รับรองว่าจะได้ของเล่นดีๆแบบนี้ ติดไม้ติดมือกลับบ้านมาอย่างแน่นอนครับ